สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องชิคพีนี่ก็ยังอยู่ที่บ้านสวนโฮมสเตย์เหมือนเดิมนะครับ และคาดว่าคงอยู่ด้วยกันไปอีกหลายวันเลยนะครับ ผมก็เลยได้สั่งซื้อของขวัญเนี่ยมาให้น้องชิคพีนะครับ อยู่ในมือผมแล้ว เดี๋ยวผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาเปิดดูว่าผมจะซื้ออะไรมาให้น้องเอ่ยพร้อมหรือยังครับ ไปเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแกะซองนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับว่าอะไรเอ่ยอยู่ข้างในซองนี้ อะไรเนาะ พอจะทราบไหมครับว่ามันคืออะไรเอ่ยผึ้งน้อยสีชมพูไซส์ S เสื้อหรือเปล่านะ เปิดต่อนะครับ เอาให้เสร็จเลยมีทารานั่นก็คือสายจูงแมวเหมียวนั่นเองนะครับ คือแมวผมเนี่ยอายุ2ขวบเกือบ3ขวบนะครับ แต่เขาเป็นแมวสายพันธุ์ที่แบบมีขนาดเล็กนะครับ ฉะนั้นผมเลยต้องซื้อสายจูงแบบไซส์ S นะครับ ที่บ้านมีอยู่แล้วอันหนึ่งแต่ว่ามันหนักเกินไปนะครับผมน้องใส่แล้วรู้สึกอึดอัดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน ให้เป็นแบบสายแบบโปร่งๆนะครับ เพราะเวลาออกนอกบ้านเนี่ยน้องจะได้สบายเนื้อสบายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ส่วนเรื่องชอบไม่ชอบเหมาะสมไม่เหมาะสมน่ะต้องถามเจ้าตัวอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้น้องยังไม่ตื่นเลยนะครับ ใส่ถุงมาให้2ชั้นนะครับ เป็นถุงซิปล็อกนะครับผม นี่ผึ้งน้อยสีชมพู น่ารักมากๆเลยนะครับ ดูนุ่มนิ่มมือมากเลยนะครับ ส่วนสายจูงก็ค่อนข้างเบานะครับผม ผมคิดว่าแมวตัวเล็กของผมเนี่ยสายจูงแบบนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าน้องไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่เวลาใส่สายจูง แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่สายจูงให้เขาบ่อยนะครับผม ฉะนั้นก็ต้องมีการปรับก่อนนะครับ คือเดี๋ยววันนี้ถ้าน้องตื่นแล้วเนี่ย ผมจะให้น้องเขาสวมอันนี้ไว้นะครับ สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะเริ่มพาน้องเขาออกมาเดินนอกบ้านนะครับ ก็จะดูปฏิกิริยากัน เดี๋ยวยังไงเราจะไปถามเจ้าตัวนะครับ เย็นนี้รอน้องตื่นก่อนว่าน้องเนี่ยรู้สึกยังไง แล้วก็มีปฏิกิริยายังไงกับสายจูงชุดนี้นะครับ ตอนนี้น้องก็ตื่นแล้วนะครับ มารอหน้าห้องด้วย เดี๋ยวยังไงเราก็จะลองกับน้องตอนนี้เลยนะครับ ว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะครับผม นี่ตื่นเร็วเกินคาดนะครับ วันนี้มาดมไผ่แมวด้วย เดี๋ยวยังไม่ได้เช็ดตาให้เขานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เขาเลยนะครับผม ตอนนี้คนสวยก็ได้ใส่สายรัดไปที่เรียบร้อยนะครับผึ้งน้อยน่ารักมากนะครับ อยู่บนข้างหลังเขาก็จะปล่อยให้เขาคุ้นชินกับสภาพนี้ไปก่อนนะครับ เขาจะเดินไปไหนมาไหนก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ผมยังจะไม่ใส่สายจูงนะ ให้เขารู้สึกก่อนว่าตอนนี้เขามีอะไรติดอยู่ที่หลังเขานะครับ เขาจะได้ไม่ตกใจนะครับ นี่คือเป็นวิธีการผมฝึกใช้สายจูงกับแมวใหม่ๆนะครับ นี่ เท่าที่สังเกตน้องนะครับ น้องก็จะไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านสายจูงเท่าไหร่เลยครับ กับสายรัดที่ผมใส่ให้น้องเขาไปนะครับ แต่เราก็จะให้น้องเขาใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อความคุ้นชินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการกระโดด หรือการย่องของเขาเองนะครับ ให้เขาคุ้นเคยนะครับ กับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนด้านหลังของเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ น้องชิคพีของผม นี่ผมหยิบน้องขึ้นมานั่งบนโต๊ะนะครับ จะได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สัมผัสธรรมชาตินั่นเองนะครับ ตามสไตล์แมวเฝ้าสวนนั่นเอง
นี้น้องก็ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาน้องไปเดินนะครับ ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้จะทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมใส่สายให้น้องก่อน น้องก็แบบว่ามาปลุกนะ อันนี้ใส่ให้น้องแล้วนะครับ ห้องก็จะรกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่โฮมสเตย์กับน้องนะ พี่ พี่ไป ได้ไหม ตอนนี้น้องก็ได้ออกมาข้างนอกห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าตอนนี้น้องกับสายจูงเนี่ย เขาจะเดินลงบ้านหรือเปล่านะครับ นี่ขยับแล้วนะครับ ขยับแล้วนะครับผม เดินสำรวจแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สายจูงยี่ห้อนี้ครับ น้องถูกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ออกมาเดินเล่นสัมผัสบรรยากาศรอบค่ำนะครับ ตอนนี้น้องก็เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดสายจูงให้เขาออกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะให้เขาใส่ใหม่นะครับ ตอนนี้ให้เขาได้พักผ่อนกันนะครับ เขาเพิ่งตื่น ผมไม่อยากจะจูงเขานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาเขาออกไปเดินเล่นตอนเช้านะครับผม มาน้องพี เดี๋ยวพี่ NICK ถอดออกให้นะ นี่ถอดออกแล้วนะครับ วันนี้ก็ให้น้องแบบว่าได้ส่องจิ้งจกกันนะครับผม